คุณผู้ชมคะอีกด้านหนึ่งความรุนแรงที่เขตเวสต์แบงก์ช่วงนี้ต้องจับตามองอย่างมากนะคะกับปฏิบัติการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยค่ายเจนนินที่เขตเวสต์แบงก์ซึ่งเป็นการปฏิบัติการโดยรัฐบาลอิสราเอลทางชาติอาหรับก็จับตามองอย่างมากนะคะระบุว่าเป็นการก่ออาชญากรรมค่ะ นี่ก็คือภาพความเสียหายของค่ายผู้ลี้ภัยเจนนินที่เขตเวสต์แบงก์ค่ะหลังจากกองกำลังป้องกันอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีต่อเนื่องสองวัน ชาวปาเลสไตน์ไม่ต่ำกว่าสิบคนเสียชีวิตประมาณร้อยคนบาดเจ็บ การเปิดปฏิบัติการครั้งนี้นับเป็นปฏิบัติการทางทหารในเขตเวสต์แบงก์ที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลยิงแก๊สน้ำตาบริเวณหน้าโรงพยาบาลที่มีเด็กและผู้สูงอายุเข้ารับการรักษา ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ในค่ายผู้ลี้ภัยเจนินกว่า สามพัน คนต้องอพยพออกจากค่าย กองทัพอิสราเอลระบุว่าปฏิบัติการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยเจนินเป็นการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่ดำเนินการอยู่ในค่ายจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งร้อยยี่สิบคน
בחודשים האחרונים ג'נין הפכה לעיר מקלט הטרור. אנחנו שמים לזה סוף.
โดยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าปฏิบัติการทางทหารในเจนิน
כוחותינו נכנסו לג'נין לקני המחבלים, הם מחסלים מחבלים,
จะเดิน หน้าไปตราบเท่าที่จำเป็นเพื่อคืนความสงบ
הם עוצרים מבוקשים, הם עושים מפקדות.
และความปลอดภัยให้กับชาวอิสราเอล หน่วยงานขององค์การสหประชาชาติแสดงความกังวลต่อขนาดการเปิดปฏิบัติการของอิสราเอลชาติอาหรับออกมาประณามปฏิบัติการของอิสราเอลพร้อมกับ
בחודשים האחרונים ג'נין הפכה לעיר מקלט הטרור.
เรียกร้อง ให้ยุติการโจมตีทันที
אנחנו שמים לזה סוף.
ค่ายผู้ลี้ภัยเจนินตั้งขึ้น ในช่วงยุค
כוחותינו נכנסו לג'נין לקני המחבלים,
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะเพื่อเป็นที่พักของผู้ลี้ภัย
הם מחסלים מחבלים,
ชาวปาเลสไตน์
הם עוצרים מבוקשים,
หลังการ ก่อสร้างรัฐอิสราเอลและเป็นพื้นที่ขัดแย้งมายาวนาน
הם עושים מפקדות.
สำหรับปาเลสไตน์ค่ะค่ายเจนินเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการยึดครองสำหรับอิสราเอลคือพื้นที่ของกลุ่มก่อการร้าย หลังจากการเปลี่ยนสู่รัฐบาลเบนจามินเนทันยาฮูเมื่อปลายปีที่แล้วอิสราเอลเดินหน้าเปิดปฏิบัติการในพื้นที่ค่ายเจนินต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี ผู้เชี่ยวชาญประเมินแนวโน้มสถานการณ์ว่าอาจจะบานปลายอย่างรวดเร็ว
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ย คณะนะครับปกครองปาเลสไตน์หรือว่า พี เอ เนี่ยก็ได้ เรียกร้องให้นานาชาติเนี่ยนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ต้องการให้ ยู เอ็น เข้ามาพูดคุยเรื่องนี้และต้องการผลักดันเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกนะในขณะที่ การ เตรียมตัวนะฮะที่จะ ปฏิบัติการตอบโต้อิสราเอลในกาซาโดยกลุ่มอิสลามิกญิฮาดและกลุ่ม กองกำลังอัลกุดเนี่ยนะก็เตรียมพร้อมที่จะตอบโต้อิสราเอลแล้วนะครับในเจนินก็เช่นกันนะก็ก็ก็ จะลุกขึ้นตอบโต้อิสราเอลสถานการณ์วันนี้จึงน่าเป็นห่วงอย่างมากว่ามันจะยกระดับอย่างรวดเร็วนะครับ
ที่กรุงเทลอาวีฟเกิดเหตุชาวปาเลสไตน์ก่อเหตุขับรถพุ่งชนคนและใช้มีดแทง ส่งผลให้มีคนบาดเจ็บ แปด คนค่ะ ผู้ก่อเหตุถูกยิงเสียชีวิต กลุ่มฮามาสระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกของกลุ่ม เพื่อตอบโต้การโจมตีของอิสราเอล